บ้านที่ทางเสี่ยวหมี่จัดให้ก็คือแบบได้ประโยชน์มากได้ใช้งานมาก
มีประโยชน์ อย่างแรกก็คือเราก็มีตัวมี Smart Speaker อยู่แล้ว ทางมุกที่นอนอยู่ในห้องเนี้ยเขาก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย เปิดเครื่องฟอกอากาศ ปิดเครื่องฟอกอากาศ หรือว่าเปิดเครื่องดูดฝุ่นใช่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากก็คือตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ เพราะว่าต้องนอนอยู่บนเตียงเฉยๆทำอะไรไม่ได้เลย เปิดดู Netflix ทั้งวันทั้งคืนฉายกับกำแพงทีวีเหมือนดูโรงหนังดีๆเลยค่ะ
ใช่
เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่แบบว่า
นะ มีความสุขมาก
มีความสุขมากจะรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ต้องรีบออกมานะขอแบบว่า enjoy กับตรงนี้อีกนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่ปรากฏว่าสงสัยบ้านคงน่าอยู่จริงๆ ทางน้องก็เลยอยากจะรีบออกมาครับ
ใช่
ใช่หลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็
<laughs> ก็มาเลย
มาเลย ซึ่งก็น้องก็แข็งแรงดีครับ ตัวที่เราชอบมากก็คือตัวเครื่องฟอกอากาศ
เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลย
เปิด 24 ชั่วโมงเลยครับ
แทบไม่เคยปิดเลยค่ะ
ใช่ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่นครับทำงานได้ดีมาก
ใช
ไป่เราเซตเวลาแล้วก็มันก็วิ่งไป ทำความสะอาดให้เรา
เพราะว่าห้องมันต้องสะอาดอยู่ตลอดเนาะเลี้ยงเด็กเล็ก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แม่ก็จะชอบเป็นแบบว่าพวกโคมไฟหรือว่าไฟที่มันวางอยู่ที่พื้นเพราะว่าคุณแม่ต้องตื่นมาปั๊มนมทุก3ชั่วโมงเราลงมาจากเตียงปุ๊บมันก็จะมีไฟสว่างที่พื้นได้เลยใช่ไหมครับเราก็จะมองเห็นทางที่ไม่ต้องรบกวนเจ้าตัวเล็กหรือว่าคุณพ่อเลยค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือการต้มน้ำเพราะว่าคุณแม่แบบว่าอยากให้น้ำนมมาเยอะๆต้องกินน้ำพวกน้ำร้อนเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเครื่องต้มน้ำของเสี่ยวมี่ก็คือแบบบอกอุณหภูมิแล้วก็ร้อนเร็วมากแบบว่ากดต้มก็คือแป๊บเดียวก็คือ100องศาแล้วชอบมากอันนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ ชอบมาก แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังฝึกให้น้องนอนตอนกลางคืนให้ได้อยู่ เวลาเย็นๆเราก็จะเริ่มหรี่ไฟลงมา ดิมไฟลงอะไรเงี้ย คือระบบไฟของ Xiaomi มีประโยชน์มาก
ปรับผ่านมือถือว่าให้ไฟบนเพดานมันแบบว่าสลัวๆอะไรให้น้องรู้ว่าอันไหนคือกลางวันไหนกลางคืนอะไรเงี้ยเราจะได้ฝึกน้องนอนได้
ปรับผ่านมือถือได้ สลัวมากแล้ว ใช่ ซึ่งตอนนี้เขานอนยาวได้แล้วซึ่งเรา
นอนยาวแล้ว 3เดือนเอง
ดีใจมากเลยสินค้าทุกตัวเนี่ยที่เราใช้เนี่ยไม่ผิดหวังทั้งในเรื่องคุณภาพ แล้วพอเรารู้ราคาว่าราคาก็ดีมากด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้มาลองใช้กัน
Xiaomi.